มาค่ะ ตัวแรกของเรานะคะ หยดขมิ้นทอง ลงเป็นตัวแรกนะคะ หรือว่าพรีเซรั่ม ซึมเร็วมาก หนึ่งปั๊มเท่านั้นใช้ได้ทั่วหน้าจริงๆ นี่เห็นไหม ลากมาถึงคอยังได้ จุ๋ยเพิ่งกลับมาจากมาลดีฟนะคะ มาร์กนี่สำคัญมากในการฟื้นฟูผิวที่เราไปเจอแดดเยอะๆ ปัวมากแม่ ไปนอนได้ค่ะ